กล่าวหานาซาต้มตุ๋นคน หลักฐานใหม่ ภาพงูบนดาวอังคาร ความหลงใหลล่าสุดของเหล่าสาวกทฤษฎีสมคบคิดก็คือภาพที่พิสูจน์ว่าไม่มียานโรเวอร์อยู่บนดาวอังคารนะจ๊ะ ภาพถ่ายจากโรเวอร์บนดาวอังคารเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน แสดงให้เห็นสิ่งที่ดูเหมือนงูกำลังเลื้อยขึ้นหน้าผาหิน เหล่าสาวกต่างก็เชื่อว่าภาพถ่ายเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นว่านาซาน่ะไม่เคยส่งโรเวอร์ไปดาวอังคาร เพียงแค่ถ่ายภาพของพื้นที่ทะเลทรายห่างไกลบนโลก ซึ่งมีผู้เชื่อว่ามาจากสถานที่บางแห่งในเนวาดา ในขณะที่บางกลุ่มก็คิดว่าภาพถ่ายเนี้ยมาจากเกาะร้างในประเทศแคนาดา แล้วนาซาก็ได้สร้างฉากเลียนแบบสภาพให้เหมือนดาวอังคาร แต่พวกเขาไม่ได้บอกว่านาซาจะหลอกลวงประชาชนชาวโลกไปทำไม ภาพที่พวกเขากล่าวว่านาซาเผลอเรอถ่ายสัตว์เลื้อยคลาน ที่ตามทฤษฎีจะไม่ปรากฏบนดาวอังคารเนี่ยได้โผล่ออกมาสู่สายตาประชาชน นักวิทยาศาสตร์ได้ออกมาตอบโต้โดยกล่าวว่า พวกสาวกเหล่านี้ทุกข์ทรมานจากอาการพาราโดเลีย เมื่อสมองสร้างภาพจากรูปแบบที่คุ้นเคย แม้ว่าวัตถุดังกล่าวจะไม่ได้มีอยู่จริงๆต่อหน้า เรียกว่าเพ้อเจ้อว่างั้น ร้ายนะเนี่ยนาซา